Hey, what time is it?
It's muffin time! It's muffin time!
Actually, it's 12:30.
Somebody kill me!
ตึงว่ะ ผม1-1ไม่มีเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวออกตัว เฮ้ย ปณิชาติ
โปรฟิลกูก็เยอะเกิน
หน้าตาจริง
ไปพี่ชาอย่าหวานพี่
ใครแพ้โดนใครแพ้ไอ้ได้หอมแก้มน้องเขา เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ยิงลงเลย
ศักดิ์ศรียอมไม่ได้เหรอ
สีจากสี
ไม่ยอมด้วย
แต่ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะพี่
ไม่ยอมไม่ยอมไอ้ข่าวว่าข้าบอกเปรี้ยวนี่แคททองแคททอง
ไม่เปรี้ยวนะครับผม
ถ้าบอก
แกล้งเด็กแกล้งเด็กโดนเด็กตก เฮ้ยถ้ายิงเหมือน NBA เลย
ถ้าบอกปากจัดนะพี่
ยิงต้องยิงลง
โป้งเน่ง
เฮ้ยพี่ไม่พลาดเปิด
ไปแล้ว ปิ้วโป้ง
มาดิ ข้าบอนี่1-0แคททองแคททอง
อันนี้แก้แค้นให้10ไหมอ่ะ
แก้แค้นมันรู้เกมแล้ว จริงจังมากเลย
บีดถ่ายดิ บีด ถ่ายไหมอ่ะ เรียบร้อยโอ้
ท่านประเมินพลังของข้าตามไป
หรือว่า
มาเลยอ่ะเฮ้ย หน้าไม่ไปดีหนู3-0
พี่อย่ายอมนะพี่ เรียบร้อยบาย
bye bye หน้าไม่ไปดีโอ้โหหน้าตังกดตกนะ โอ้โห เฮ้ยกินไทยกินไทยเอาขึ้น
พี่ยอมเหรอ พี่ต้องเอา3 แต้ม
อุ้ย เบรกแตก ว้าว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เหียแต้มวงนอกทั้งนั้นเลยเว้ย โอ้โหน้องท้าทายมากเลย
โป้ง
ไปดีท้าทายไปดี
แต้มเลยพี่3 แต้มเลย3 แต้มเลย
เฮ้ยปาริชาเหรอ 7-0 ไปดิ
เจาะวงในดีกว่าพี่ <laughs> เอ้ยเมื่อกี้คอหายเลยนะ เกือบ
เดี๋ยวศูนย์
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร
ไม่ต้องอายหรอกพี่
ออกศูนย์นี่อายนะ
เรียบร้อย
โอ้โห
เชียร์ step back shoot เนาะ
สวยงามไปดี
พี่ยอมมา
8-0
นี่มันเจมส์ฮาร์เดนชัดๆ step back เก่งอย่างนี้
นำเกิน
ห้ามยอมเด็ดขาดนะ
10-0ไปดิ มือตบมือตบ
เวอร์
ยอม10-0มีสาวเชียร์อยู่
สามแต้มไปเลย
หรือว่าปิ้วปงอุย
พี่เอาไปเลยสามแต้มสามแต้ม อย่าหวั่นอย่าหวั่น
แต่เย็นๆเราชนะได้นะ
ดูยังไงให้มันชนะได้บ้างเนี่ย
บนวัดไหนดีค่อยได้
แดง
ไม่มีสิครับไม่มีสิครับ
เล่นไป
กระโดดไปดิ2มือตบหน้าไม่อ่ะ
เกมนี้มีปุ่มยอมแพ้ไหมครับ
เหงื่อเริ่มออกแล้วเหงื่อเริ่มออกแล้ว
2 แต้มไม่ได้
ได้แบบได้สามแต้ม
หรือว่า นี่ ทำอะไรสักอย่างพี่
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
ดูหน้าพี่เขาสิ
4-0เหงื่อออกแล้วเว้ย
bye bye พี่แล้วเราจะคิดถึงกัน
แตกหน้า
เบาไปนิด แต่ตรงอ่ะ ตรงทุกลูกอ่ะ
ดังพวกเลย สามสามสามแตกหน้าแตกหน้า
ใส่ไข่ให้
จิมมี่บัตเลอร์มาแล้ว ค้อนหายเลยพี่ค้อนหายเลยเชื่อผม เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้มันไม่ลงนะ
ฮะ พิชอาร์ครับ
พี่ปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ ผมทำงานอยู่นี่แหละ โอเคโอเค
แกเป็นมอริชี่แกอยู่ทุกที่ แม้แต่โคราชแกยังไปมาแล้ว เรียบร้อย เกม
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
น้องต้น น้องต้นอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
15ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
พี่ว่า183แน่เลยสูงมาก
ถึงอยู่แล้วครับ
เป็นไงบ้างประสบการณ์ปีนี้ได้ข่าวว่าได้ที่2กว่าดิชาเหรอนี่สุดยอดเลย
เพื่อนแบกครับเพื่อนแบก
เพื่อนแบกเหรอไม่น้องเล่นดีอยู่นะแต่ว่า ดูเหมือนน้องแค่เขินกล้องเฉยๆเมื่อกี้
ผมเป็นคนขี้อาย
เฮ้ยขี้อายเหรอ เมื่อกี้ทำไมแพ้คิดว่าเหตุผลเพราะอะไร
ป้องกันไม่ดี
อ๋อป้องกันไม่ดีใช่ไหมเห็นหน้าตาน้องมุ่งมั่นดีมากเลย ไม่เป็นไรครับวันนี้หาประสบการณ์สนุกๆกันเดี๋ยววันหลังมาแก้มือกันครับ
ครับ
โอเคครับ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁。